สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม StarCraft 2 กันอีกครั้งหนึ่งนะในอีเวนต์ StarCraft Evolution League นะซึ่งเป็นการแข่งขันที่เล่นผ่าน mod StarCraft Evolution Complete นะครับซึ่งเป็น mod ที่เอา StarCraft 1 มาชนกับ StarCraft 2 นะโดยใช้ Engine ของ StarCraft 2 นะครับผมซึ่งเป็น mod fan-made นะไม่ใช่ Official นะในรอบนี้เราก็ยังอยู่กันในรอบ 32 คนเช่นเดิมนะครับ โดยเราอยู่กับคุณไซอาร์คนะครับผมเล่นเป็น Terran สีแดงอยู่ฝั่งขวาล่างนะ เป็น Terran จากภาค 2 นะครับ ส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะครับ คุณเมเว่นนะฮะคราวนี้เป็น Terran <coughs> เป็น Terran จากภาคแรกสีน้ำเงินอยู่ฝั่งขวาบนนะฮะตามนี้นะครับ ซึ่งแมตช์นี้ก็เป็น Terran สู้กันเองนะครับแต่ว่ามาจากคนละภาคนะครับ mechanic ก็จะถือว่าต่างกันนิดหน่อยนะ ก็ไม่นิดหน่อยนะจริงๆมันก็เยอะอยู่นะฮะตอนนี้ต่างฝ่ายต่างส่งคนงานออกไป scout นะครับอ๋อลืมบอกไปนะฮะตาแรกนี้เราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Polyploid นะ ซึ่งเป็น map ที่ทำเลียนแบบเกมแข่งขันของภาคแรกนะฮะไม่ใช่ map จากภาค 2 นะครับ ซึ่งตอนนี้ว่าไงครับฝั่งสีน้ำเงินโอ้โหมาลง Refinery ตรงนี้นะครับ ป้องกันไม่ให้ฝั่งสีแดงเก็บแก๊สได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับผม เป็นการป่วนแบบใช้ได้เลยนะ แต่ว่า SCV ผมว่าเดี๋ยวสักหน่อยมันก็แตก แล้วก็วีดตูมเรียบร้อยครับผมตรงนี้ยังไงครับ จิ้มต่อเลยนะ ไม่ cancel ด้วยนะครับ ฝั่งสีน้ำเงินป่วนมากเลยนะฮะโอเคตอนนี้ barrack เสร็จแล้วนะครับ กด Marine มาก่อนเลยนะจังหวะนี้ แล้วตรงนี้ว่าไงครับฝั่งสีโอ้โหสีน้ำเงินคุณทำไมคุณมาสร้าง barrack ไว้ไกลจัง <laughs> ตรงนี้เลยนะฮะแล้วตรงนี้ว่าไงครับยกขึ้นนะครับ wall บ้านนะฮะโดยการใช้ barrack นะครับผมแต่ไม่เป็นไรนะฝั่ง Terran เนี่ยสามารถที่จะยกสิ่งก่อสร้างได้อยู่แล้วนะฮะนะครับผม <laughs> พอดีเมื่อกี้มีรถประกาศหาเสียงวิ่งผ่านหน้าบ้านนะถ้าเสียงเข้าไมค์ก็ขออภัยนะครับผมช่วงนี้ช่วงหาเสียงเลือกตั้งนะ <laughs> อ่ะตรงนี้อะไร barrack อีกแล้วนะฮะโอเค Academy โอ้กดเพิ่มระยะยิงให้กับ Marine ก่อนเลยนะฮะส่วนฝั่งสีแดงนะครับลง base 2นะฮะจังหวะนี้ฝั่งสีน้ำเงินยังไม่ได้ลง base 2นะครับผมเน้น tech เน้นกองทัพก่อนฮะมาแล้วประมาณนี้ Marine สร้างออกมาเลือดมีอยู่ 45 นะฮะโอเคของภาค 2 ก็ 45 เช่นกันนะครับ แต่ว่าฝั่งภาค 2 นี่สามารถอัปเกรดเพิ่มเลือดได้โดยการ Research โล่นะฮะโล่ประจันบานของ Marine นะครับ ซึ่งตอนนี้อู้ฝั่งสีแดงลงบังเกอร์ด้วยนะครับและในที่สุดนะครับเขาก็สามารถยึดบ่อแก๊สคืนมาได้นะฮะ <laughs> เป็นภาพที่ตลกมากเลยนะFactory เสร็จปั๊บแล้วยังไงต่อครับกดอะไรมาเอ่ยไซโคลนไหมหรือ Hellion หรือจะต่อ add-on ก่อนโอ้เป็นไซโคลนนะ โอเค น่าสนใจอ้าวแล้วตรงนี้ไว้ครับ barrack เอากดสร้างมา supply block อีกนะฮะฝั่งสีน้ำเงิน ต้องสร้าง supply depot เพิ่มนะฮะ อ่านว่า depot นะครับผม ไม่ได้อ่านว่า depot นะฮะอ่านว่า depot นะ แล้วหือทำอะไรนี่ all in นะฮะ one base all in นะฮะ one base 2 3 barrack all in โอเค U 238 shell กำลังจะเสร็จนะฮะ โอ้โห ดึงมาหมดเลยนะครับ อันนี้ก็สร้างเสร็จปั๊บแล้วก็ดึงมา โอเค สรุปมีตัวเก็บแร่อยู่ 2 ตัว อ่ะ กดสร้างใหม่ด้วยนะ มันจะเป็นยังไงล่ะครับ มาขนาดนี้ แล้วฝั่งสีแดงมีอะไรกันบ้านไหม มี marine ที่อยู่ในบังเกอร์อยู่นะฮะ และตรงนี้ไซโคลน เอ๊ะ ผม ยังไม่เสร็จเหรอไซโคลนอ๋อ นี่ไง เสร็จแล้ว แต่ดึงมาไว้ตรงนี้นะฮะ โอ้โห supply ก็สร้างไว้สักไกล ก็เข้าใจได้อยู่นะฮะ สร้างไว้เปิด map นะครับ แต่ตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินนี่เดินทางมาถึงแล้วนะครับโถมเข้าไปแล้วนะฮะ ฝั่งสีแดงส่ง SCV มารุมซ่อมบังเกอร์นะครับ มีไซโคลนเข้ามาแล้วนะฮะ โอ้โห ตรงนี้ยังไงครับ ไซโคลนจะกันอยู่แล้วครับเนี่ย ตรงนี้ lock on เลยครับผม โอ้โห ยิงไม่ได้ มี ยิง medic medic ตัวอื่นก็ heal ให้ <laughs> เรียบร้อยครับ มีทั้ง marine ทั้งนางพยาบาล แล้วก็มีSCV ไว้เป็นตัวแท้งด้วยนะฮะ เรียบร้อยครับ ไม่แน่นะฝั่งสีแดงอาจจะต้อง GG ก็ได้นะครับจำนวน unit น้อยเกินไปนะครับ แล้วตรงนี้ marine ไล่ยิงเลยครับ ฝั่งสีแดงถึงกับต้องดึง SCV มาจิ้มด้วยนะครับ ไม่ไหวนะอ่ะ Stimpak ฝั่งสีน้ำเงินกำลังจะเสร็จนะครับผม Stimpak นี่เป็นอะไรที่ช่วยให้กองทัพ marine นี่ดู OP ขึ้นเยอะเลยนะฮะ เรียบร้อยครับ complete แล้วกดเลยไหมครับ Stimpak ยังนะ กดแล้วครับเรียบร้อยเฮ้ยฝั่งสีแดงกันบ้านได้เพราะว่ามี unit อย่างไซโคลนอยู่นะ โอ้โห GG เลยครับฝั่งสีน้ำเงินไม่ไหวนะฮะ กะจะปิดเกมนะครับภายใน 5 นาทีนะแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ได้นะครับผม กองทัพละลายหายไปหมดเลยนะสรุปนะครับตาแรกนี้คุณไซอาร์คก็ได้คะแนนนำขึ้นไปก่อน1แต้มนะฮะ โอเคไปที่เกมต่อไปกันได้เลยนะครับ อ่ะในตาที่ 2 นี้นะครับไซอาร์คนะฮะเล่นเป็น Zerg จากภาคแรกนะครับอยู่ฝั่งซ้ายนะฮะ ส่วนเมเว่นเล่นเป็น Zerg จากภาค 2 อยู่ฝั่งขวานะฮะอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Golden Wall LE นะฮะ ซึ่งเป็น map ที่อยู่ใน map pool ของ StarCraft Evolution League ครั้งที่ 2 นี้นะฮะแต่ว่า map นี้นี่การแข่งขัน โหมดหลักของ StarCraft 2 นี่คือเอาออกไปแล้วนะฮะไม่ได้อยู่ใน map pool แล้วนะฮะ Golden Wall แต่ผมชอบนะ map นี้ มันเป็น map ที่สนับสนุนให้คุณเล่น Rush ได้ดีมากๆเลยอะแค่เอาตัวเก็บแร่มาเก็บแร่ตรงนี้ออกนะแล้วคุณก็ส่งกองทัพไหลปรึ๊ดขึ้นมาแต่ว่าก็ต้องมาเปิดตรงนี้ด้วยนี่ว่านั่นแหละฮะประมาณนั้น <laughs> อ่ะ ยังไงก็ตามนะครับตานี้ทั้งสองฝั่งนะครับผมทั้งไซอาร์คและเมเว่นนะครับเปลี่ยนมาเล่นเป็นเผ่า Zerg ด้วยกันทั้งคู่นะ ก็มาดูกันนะครับว่าจะเป็นเช่นไรนะฮะ Hatchery กำลังมานะครับของฝั่งสีแดงนะฮะ สีแดงลง base 2ก่อนนะครับเล่น hatch gas pool นะ ฝั่งสีน้ำเงินเล่นไงครับ เล่นแก๊สแล้วก็ pool นะฮะหรืออาจจะเป็น pool แก๊สก็ได้ แต่ว่าลง hatch ทีหลัง นะฮะ Economic Production ก็จะ น้อยหน่อยนะ โอเค Spawning Pool เสร็จแล้วนะครับ ยังไม่ได้กด Queen มานะ ฝั่งสีน้ำเงินตังไม่พอนะ ส่วนฝั่งสีแดงว่าไงครับ base 2ก็กำลังจะเสร็จนะครับ Spawning Pool ก็ กำลังจะตามมาแล้วก็มีการลง hatch ตรงนี้เพิ่มอีกนะ คิดอะไรอยู่ครับเนี่ย เอาจริงๆมันถือว่าค่อนข้างสิ้นเปลืองนะ <laughs> มันเปลืองทรัพยากรแร่มากๆเลยนะในช่วงต้นเกม ถ้าหากว่าคุณลง hatch โดยที่คุณไม่ได้เอาไปเก็บแร่นะ แต่อาจจะเน้นเรื่อง production นะ ก็เลยมาลงตรงนี้นะครับ แต่ทำไมต้องเป็นตรงนี้มัน ทำไมไม่เป็นตรงนี้ unit มันจะได้ออกมาได้เร็วๆนะเนี่ย กว่ามันจะเดินทางถึงทางออกนะ แต่ก็ดูต่อไปนะครับ โอเค creep colony กำลังมานะครับ ตัวขยาย creep ของภาคแรกนะฮะ ต้องใช้โดรนในการสร้างนะครับ ซึ่งสามารถอัปเกรดเป็น Sunken Colony หรือ Spore Colony ก็ได้นะ เป็นตัวที่เอาไว้สร้างป้อมนั่นแหละ โอเค Zergling มาแล้วนะ2ตัว 3 ตัว 4 ตัวนะ 6 ตัว แล้วก็ เสร็จแล้วนะ Sunken Colony ออกไปได้เลยนะฮะ ออกมาแล้วทุยลิ้นพันกันอีกแล้ว ออกมาแล้วนะ Zergling ฝั่งสีแดงค่อยๆกระดืบมานะ ส่วนฝั่งสีน้ำเงินก็รู้สึกว่าจะกด Zergling มาช้าไปหน่อยนะ เล่น Baneling Nest ด้วยนะครับผม ฝั่งสีน้ำเงิน แต่ว่าฝั่งสีแดงเนี่ยไม่มี Baneling นะฮะ ภาคแรกมันไม่มีนะครับ โอเค Metabolic Boost นะครับ Speedling ก็กำลังตามมานะฮะ จังหวะนี้ ตรงนี้ว่ายังไงครับ Zergling หกตัวเดินทางมาถึงแล้วนะครับ เห็น base 2นะครับ ขึ้นมาตรงนี้แล้วก็โดนแทะไล่ออกไปนะครับ ยังดีนะ Queen ยังไม่มา แต่ว่าจริงๆนี่ Queen นี่ควรที่จะมาได้แล้วนะ แล้วยังไงครับ ไม่ได้กดคนงานมาด้วยนะฮะเน้นไปที่ Zergling ก่อนนะ จังหวะนี้ ส่วนตรงนี้ว่ายังไง Metabolic Boost ก็ มาแล้วนะครับของฝั่งสีแดงนะ ก็จะเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นนะฮะ แต่ว่ามันจะไม่ได้รับ buff เพิ่ม speed ใน creep นะฮะ เพราะว่า creep ภาคแรก มันไม่ได้ buff นั่นแหละ <laughs> ฝั่งสีน้ำเงินนะครับ อ้อมขึ้นมาบนนี้นะครับ กด Baneling มาเลยนะครับ กี่ตัวเนี่ย10ตัวนะฮะ โอ้โห เยอะมากนะครับ และตรงนี้ในขณะเดียวกันฝั่งสีแดงก็เข้ามานะครับ เห็นกองทัพสีน้ำเงินเหลืออยู่แค่นี้ก็น่าจะแปลกใจนะ เอ๊ะกองทัพหายไปไหนหมด ดึงกลับบ้านซะเลยดีกว่านะ เอาจริงๆเนี่ยไปสู้ฝั่งสีน้ำเงินก็ไม่น่าไหวนะ ดูจากจำนวนนะครับ <laughs> ตอนนี้สีน้ำเงินว่าไงครับ Baneling มาแล้วนะฮะ และฝั่งสีแดงกด Spire มาด้วยนะครับ ตอนนี้ฐานใหญ่ขึ้น lair แล้วเรียบร้อยนะ tech tier 2มาแล้วนะครับ ก็คือ Spire นั่นแหละ ตรงนี้นะครับ มีทั้ง Zergling กับ Baneling ค่อยๆลงมาฝั่งสีแดงน่าจะเจอแล้วนะครับ เรียบร้อย Sunken Colony นี่ โจมตี Zergling 2ทีตายนะฮะ ตรงนี้ Baneling เข้าไปครับแตกอีกนะฮะ ตรงนี้เข้ามาที่แนวแร่เอาหายไปแล้ว ตรงนี้ว่าไงครับ ได้โดรนไปสักตัวไหม ไม่ได้นะฮะ Creep Colony อ่ะลงใหม่นะครับ เพิ่มเติมนะครับ แล้วก็เป็น Sunken แน่นอนฮะ ช่วงต้นเกมอย่างนี้ มาแล้วแล้วตรงนี้ปะทะกันเล็กน้อย แล้วตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินกด โอ้โห Baneling ไม่ได้สิครับ ก็ถูก deny ไปนะฮะยังดีนะครับ ได้เงินคืน ได้ทรัพยากรคืนนะครับแล้วตรงนี้ก็มาใส่กันอีกนะ ยังไงครับ สงคราม Zergling นะ โอ้โห มีมาเติมอีกนะฮะ ตรงนี้ดูเหมือนว่าฝั่งสีน้ำเงินจะชนะนะฮะ โอเค สีแดงดึงกองทัพกลับบ้านนะครับ ถอย ไปได้แป๊บหนึ่ง ส่วนที่เหลือนะครับ ฝั่งสีน้ำเงินจับแปลงร่างเป็น Baneling เลยนะฮะ ตรงนี้ฝั่งสีแดงก็กดMuta มา 4 ตัวนะครับ โอ้แล้วสีน้ำเงินเขาจะเล่นยังไงเนี่ย อาจจะต้องใช้ Queen เยอะนะฮะ แต่ว่าตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินเขายังไม่เห็นใช่ไหม ฝั่งสีน้ำเงินยังไม่เห็นนะว่าสีแดงเขาเล่นอากาศยานนะ มีการอัปเกรดบวก1พลังโจมตีให้ภาคอากาศด้วยนะฝั่งสีแดงโอเคมาแล้วนะครับ Mutalisk นะฮะ ตอนนี้สีน้ำเงินเจอแล้วนะครับผมจะแก้ทางอย่างไรครับ ตรงนี้ไหลเข้ามาที่แนวแร่ใน base หนึ่งนะฮะ <coughs> กองทัพฝั่งสีน้ำเงิน แต่ว่า Zergling มันก็ไปแทะ Zergling ด้วยกันเองนะครับ มันไม่ได้มาแทะตัวโดรนนะ สุดท้ายก็โดน Muta เก็บไปนะฮะ ว้าว ตรงนี้ ยังไงครับ ยังวิ่งมาอีกนะ ฝั่งสีน้ำเงิน โอ้โห มีการลง Spore Crawler ไว้ 2 ตัวนะ2 base นะครับ ใช่ไหมเอ๊ะ เดี๋ยวนะ สปอร์ ตรงนี้ก็สปอร์ เอาแล้วทำไมคุณไม่ลงไว้ตรงนี้ด้วยอ่ะ อ๋อ โอเค เพิ่งกดมานะ อ่ะ ตรงนี้ แต่ว่าดูทรงแล้วอาจจะต้อง GG นะ ฝั่งสีน้ำเงินไม่น่าป้องกันได้ทันฮะ เรียบร้อยครับ เขาบินมาถึงแล้วนะ สปอร์คุณเพิ่งจะลงเองนะครับ เรียบร้อยครับ ผม snipe ไปที่ Queen เลยนะจังหวะนี้ Queen จะหนียังไงให้พ้นล่ะครับ ไม่พ้นนะครับ ตายนะ เรียบร้อยครับ Overlord ตามไปนะ ตรงนี้แตก1แตก2เรียบร้อยครับ เข้ามาเจอป้อมยิง ตรงนี้ยังไง ฝั่งสีแดง โอ้โห บินเข้ามาอย่างนี้ GG เรียบร้อยครับ ฝั่งสีน้ำเงินบอกไม่ไหวนะฮะ ทำให้ในตานี้นะทุยในรอบนี้คุณใส่อาร์คชนะไปด้วยคะแนน2-0นะครับ เข้ารอบต่อไปได้นะ ยินดีด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ